เหนื่อยง่ายขี้หงุดหงิดสงสัยไหมว่าเพราะอะไรปล่อยไว้หัวใจล้มเหลวเสียชีวิตได้ ใครมีอาการแบบนี้ในชีวิตประจำวันบ้าง อันที่ 1 ขี้หงุดหงิดง่ายอารมณ์แปรปรวน อันที่ 2 แขนขาไม่มีแรงเหนื่อยง่ายกว่าปกติ อันที่ 3 เจ็บหน้าอกหัวใจเต้นเร็ว หากปล่อยไว้จะทำให้หัวใจล้มเหลวและเสียชีวิตได้เลยนะครับ ซึ่งอาการเหล่านี้นะครับเป็นการบ่งบอกของร่างกายครับว่าเรากำลังมีปัญหาของการขาดวิตามิน B1 นั่นเองครับ วิตามิน B1 จำเป็นกับร่างกายมากๆครับ ร่างกายไม่สามารถสังเคราะห์หรือสร้างเองได้ครับจำเป็นที่จะต้องได้จากการรับประทานเท่านั้นครับ อันที่ 1 เพื่อบำรุงหัวใจ เพราะภาวะหัวใจล้มเหลวนะครับเกิดจากการที่ร่างกายของเราเนี่ยมันขาดวิตามิน B1 นะครับ ดังนั้นถ้าเรารับประทานวิตามิน B1 อย่างต่อเนื่องนะครับ มันก็จะเป็นการบำรุงหัวใจ ลดความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะหัวใจล้มเหลวครับ อันที่ 2 เพื่อช่วยบำรุงสมองครับ เพราะวิตามิน B1 นะครับกระตุ้นการทำงานของระบบประสาทและสมองโดยตรง ถ้าเราขาดวิตามิน B1 มันจะทำให้เรานะครับมีภาวะความจำเสื่อม และอาจรุนแรงถึงขั้นเป็นโรคอัลไซเมอร์ในอนาคตได้เลยนะครับ ซึ่งสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ต้องการทางเลือกดีๆนะครับผมแนะนำ MUTI-VID by HASHI จะอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุมากถึง 21 ชนิดเลยนะครับก็จะมีวิตามิน B1 ที่สูงมากๆ รับประทานเป็นประจำทุกๆวันแค่เม็ดเดียวนะครับก็จะเป็นการบำรุงทั้งหัวใจและสมองไปพร้อมๆกันเลยนะครับอันนี้ผมแนะนำเลยครับ